ครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านเลยคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆก็อาจจะมีเสียงแทรกรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ สามัคคีนะครับเมื่อคืนให้หกกับสองผลที่ออกศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับก็ เด่นมาคู่กันเลยนะครับพี่ๆนี่เลยหก สองเนาะตรงๆแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับ สามัคคีให้สามกับเก้าผลที่ออกเก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้าไม่มาท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม หนึ่ง เน้นสาม ศูนย์เนาะมาสาม หนึ่ง ลาวอาเซียนให้แปดกับสี่ผลที่ออกแปด หก ศูนย์ ห้า สองนะครับอันนี้หลุดไปนะครับ ส่วนในค่ำคืนวันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยติดตามเนาะแอดก็ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้นะครับแล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับรูดที่ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด หก สามตัวหนึ่ง เจ็ด หกนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขหกกับเลขศูนย์นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สามตัวนะครับ ศูนย์ หก สี่ นะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอด ด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆลาวอาเซียน ค่ำคืนนี้นะครับให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับผม ให้ไปที่เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สามตัวเก้า ห้า หกนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับสามเราของเราก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆน้องท่านใดชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ก็ขอให้แนวทางนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ